แต่มันโอ่อ่าดีนะ
มันก็โอเคนะคือจริงๆไม่ได้เป็นบ้านที่ใหญ่มากแต่ว่าเป็นบ้านที่คือว่าเป็นบ้าน safe house อะพี่
safe house ได้เลย
safe house
แบบกำลังดีอ่ะ
ค่ะ
ก็คือเวลาถ้าสมมติกองถ่ายมันมาอยู่แถวๆนี้ตัวเองก็มานอนนี้ได้เลยนะเนี่ย
ก็ให้กองละครมาถ่ายก็ดีนะหนูว่า
จริงเหรอ
<laughs> ก็เรียบ
เห็นเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการนอนมากๆเลย
เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาได้นอนคือนอนดึกตื่นเช้า
อืม
กองนี้เขาใช้งานเราเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่ได้สนใจว่าพรุ่งนี้เราจะทำกองไหนแต่เราต้องทำ
เออเข้าใจ
100% ทุกๆกองคนถามว่าเวลาว่างทำอะไรหนูอยากจะตอบมากเลยแต่ไม่ได้แบบกวนประสาทนะอยากจะตอบว่า
ให้กับกอง
อยากนอน
หนูอยากนอนค่ะ
นอนเข้าใจพวกเราอาจจะเข้าใจแต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
อ้าวคุณอาร์ตวันนี้เรามีของมาให้เป็นประเพณีของตีท้ายครัวเลย
ใช
ใช่
่
นี่มอบให้ก่อนเลยครับชุดเครื่องนอนโตโต
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็
้
คือ
family เรา <laughs> ใช่
Family
นี่ขอดูว่าสาวเซ็กซี่เวลาใส่ชุดนอนเขาใส่กันแบบไหน
อืม
เวลาใส่ชุดนอนใส่จริงๆนี่คือเป็นแบบว่า กางเกงในเสื้อกล้ามอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้เอ็นดู
คือไม่ได้
คริสไม่กลัวแบบมันมีอะไรฉุกเฉินที่
อ่ะ อยากใส่
หรือว่าแบบ
อะไร
เออ
กลางดึกอะ
ฉุกเฉินอะพี่
ใช่เหมือนว่าแบบเออ
แบบกลางดึกเกิดอะไรเข้ามาหรือเราต้องรีบไปเฝ้าเมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรากางเกงใน
เฝ้าเมา จงจึง
หรือว่ามีคนแบบส่องเสิงกล้องเข้ามาเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อยู่อย่างเงี้ยทำยังไงอะ
ไม่น่ามีพี่
เหรอ
ไม่น่า
ไม่แต่เราก็ไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นหรอกไหมวะ
ไม่ได้คิดเยอะ
ดิวล่ะชุดนอน
อันนี้พร้อมนะยังดีใส่กางเกงใน บางคนไม่
แต่ก่อนไม่ใส่
ไม่ใส
ไม่ใส่
แก่ไม่ใส่
แก้ผ้านอนแต่ก่อนแก้ผ้านอน
จริงเหรอ
แล้วแม่ก็ด่าแม่บอกว่าถ้าไฟไหม้เกิดอะไรขึ้นมาแล้วทำไง
ว่า
จริง
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไง
แล้วทำไมต้องแก้ผ้านอน
มันสบายกว่ากัน
มันสบายกว่ากัน
เหรอ
พร้อมกันเตรียมพร้อม
มันอิสระ
มันสบายขนาดนั้นเลย
เตรียมพร้อม
อิสระทุกอย่างเป็นอิสระ
นางเตรียมพร้อม
แล้วดิวล่ะ
มันสบายขนาดนั้นเลย
ดิวอ่ะ
เออ
หนูก็เป็นเหมือนพี่คริสอะค่ะหนูใส่กางเกงใน
กางเกงในกับเสื้อกล้าม
เสื้อกล้ามบ้างเสื้อยืดบ้าง
ทำไมไม่ใส่ชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีเหรอ
ไม่
ชุดนอนก็ใส่แต่แบบเป็นผ้าลื่น
หนุ่มใส่อะไรรู้ป่ะ เคยดูชุดนอนในละครน่ะ
ชุดนอนแบบชุดใหญ่อะชุดนอนในละคร
ที่เป็นแมทช์อะ
อ๋อ
ไง
matching ผ้ามันๆอย่างนั้นนะคุณหนู
คุณหนูว่าคุณหนู
มีบ้างแต่กระโปรงเนี่ยไม่ได้เลยนะต้องเป็นแบบขาสั้น
ใช่ใช่เพราะมันถกมาถึงหัวเนาะเวลานอน
พี่หนูเคยแล้วเหมือนที่ชุดนอนในละครอ่ะ
เออเออเออ
ที่เป็นชุดแบบเนี้ยอย่างเงี้ยแต่เป็นผ้าสตินอ่ะ
เออเออ
เออ
ตื่นเช้ามาชุดนอนคุณได้
เหรอ
ใช่พี่มันแบบ
มันขึ้นเหรอ
ขึ้นมา
ไหนขอดูตัวอย่างชุดนอนเขาดีไหม
เออได้ไหม
เอาดูเอามาดูมาดู
ไหนไปดูซิตัวอย่างชุด
เออ
ไป
นอนคุณอยู่ไหน
ไป
แก้ผ้านอนนะ
จริง
โอ้ยนี่
อ่ะ อีพวกแบบชุดนอนแบบว่า
เอ็นดู
ดูนี่กางเกงอย่างนี้ก่อน
เอาผู้ใส่อย่างนี้นอนเหรอ
ใช่ต้องเป็นกางเกงพี่อันนี้คือเป็นแบบสวยแล้วนะแบบที่เป็นแบบเสื้อกล้ามกับกางเกงในคืออย่าดูเลยค่ะพี่มันต้องเหี่ยวๆนิ่มๆอ่ะ
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ
แล้วดิวก็ประมาณอย่างเงี้ยเหรอ
ๆใช่
นี่ตอนไปนิวยอร์กดิวอริสราหายเข้าไป2
อยากจะไปดูเขา
ชั่วโมงออกมา ดิวซื้ออะไรอ่ะหนูซื้อไปประมาณ50,000อะครับพี่
ฮะ
ซื้อแบบชุดชั้นในนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันสวยไง
เออเป็นคนชอบมากกับชุดนอนอะไรเงี้ยใส่ใจอ่ะ
อื ม
ก็
เดี๋ยวไปคุยตรงนู้นไปคุยข้างนอกอันนี้เดี๋ยวเดินไปคุยด้วย
คือ
อ่ะ
ตีท้ายครัว